ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วนล้วต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายพยายามตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ก็จะว่ากันถึงเรื่องพระสุกิทาคามี ไน่ได้าการตัดความโกรธท่านสิกิธาคามีนี่ยังไม่ตัดแท้นี่ครับเป็นการบรรเทาความโกรธวิธีบรรเทาความโกรธได้พูดมาแล้วในวันก่อนถึงกสินสี่อย่างนี่มาพูดกันเรื่องกสินนี่ความจริงมันก็เหมาะสำหรับบคุคคลบางคน บางคนที่ไม่พอใจในกระสินก็มีเพราะบางท่านเห็นว่ากระสินนี่มีความเข้มแข็งเกินไปเห็นว่าเป็นการไม่เหมาะไม่สมกับใจคนตนเองแล้วบางท่านก็กลัวกระสินเพราะความจริงคำว่ากระสินผมปังมาเยอะ นักปฏิบัติเพื่อกมามฐานบางคนพอบอกว่าเจริญกระสินเท่านั้นแหละทำท่าตาพองทำตาพองทำตาใหญ่เออะววายเห็นว่าสมเห็นว่าหนักเกินไปสาหรับจิตใหญ่คนอันนี้มันก็เป็นของแปลกสําหรับเพระกรมาฐานนี่พอประทานอภัยในยขอรับ ที่ผมต้องปรารบโตสักนิดหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านห้ามว่าการเทศเนี่ยจงอย่าปรารภตัตนเองแล้วอ,อย่าปรารภบุคคลที่ฟังแต่นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปฏิบัติถ้าพูดกันตรงไปตรงมาสำหรับเรื่องกรรมฐาน40สผมเคยลองฝึกมาทั้งหมด แล้วก็มหาปฏิปทานนูตรโทั้งหมดผมฝึกทั้งหมดกรมาฐานสี่สิบนี่ผมฝึกครบสี่สิบตั้งแต่บรรษาที่สองมหาปฏิปทานานั่นโสนี่พอทํากรมาฐานสี่สิบมาจับมหาปฏิปทานนั่นโก็เลยเป็นของง่ายไปหมดทําเดียวเดียวขอเสร็จคําว่าเสร็จก,ก็คืออารมณ์จบ แต่ว่าผมไม่ได้หมายว่าผมเป็นพระราหันในเขารับตอนนั้นเรื่องของการฝึกฝึกจุดใดที่ในวกรรมฐาน40สที่ท่านว่าไว้ว่า,วาชีถึงฌานไหนเป็นสำคัญเอาจะหาออตริมนุสธ,ธรรมก็ยอมอุตริมนุสธ,ธรรมถ้าไม่มีในตนอดท่านปรับในอาบปราชิกถ้ามีในตน ไม่เห็นพระพุทธเจ้าปรับตรงไหนนี่ผมพูดกับท่านที่เป็นนักปฏิบัติด,ด้วยกันคนเน่าทุ่งนอกท่าผมไม่ได้พูดด้วยเรื่อผมจะบอกว่ากรรมฐานทุกกองที่ท่านทำว่าจบจุดไหนผมพยายามทำจบจุดนั้นแล้วก็มหาติปฐานในตรถ้่ว่าทำจบจุดจบจ,จุดไหนผมทำจบจุดนั้น จนกทั่งมีอารมณ์ชินก็ไม่เห็นว่ากรรมฐานกองไหนที่มีความสำคัญกว่ากันไม่ต้องไปทำตาใหญ่ตาโตก็แก้แค่อารมณ์ให้ทรงสมาธิและเป็นปัญญาเหมือนกันนี่เรื่องความจริงมาเป็นอย่างนี้แต่ถ,ถ้าว่าสำหรับท่านที่หนักใจเรื่องกสินก็มาว่ากันใหม่ จะบรรเทาความโกรธก็ต้องใช้พรมิหารสี่ใจของท่านทรงอยู่ในพรมิหารสี่เป็นปกติความจริงคนที่มีกำลังใจทรงพรมิหารสี่เป็นปกตินี่เป็นคนที่มีใจสบายมากมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกละคุณนี่มันมีความสุขจริงๆครับ ไม่เชื่อท่านลองทำดูเถอะหาว่าท่านย,าย้อนถามว่าแล,ะะล้วก็หลวงตาที่โพธิทำแล้วหรือยังก็อยา่าลืมว่าทำครับพม,มีหานสี่ก็อยู่ในกรรมฐานสี่สิบคนที่ไม่พม,มีไม่มีพรม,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 มีหารสี่ประจำใจศีลมันก็ไม่มีสมาธิมันก็ไม่มีปัญญามันก็ไม่มี เรีว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญามันเลวคือปัญญาคิดไปในด้านเลวไม่ไม่ได้คิดดีคิดชั่วคิดหาความทุกข์เสมหแบบคนนี้ทรงพระมิหารสี่นี่จิตใจจะทรงในความปกติถ้าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนาแน,น่นไปด้วยกิเลสมีพระมิหารสี่เล็กน้อยใจก็เป็นสุข ยังพ่อแม่ทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนของสิทธิพ่อแม่ของลกูกครูบาอาจารย์ของสิทธินี่ทุกท่านมีพรมห,รหม,ม,ม,พรมิหารสี่ทั้งหมดถ้าไม่มีพรหมิหารสี่ท่านก็เลี้ยงเรามาไม่ได้ท่านก็สอนเรามาไม่ได้เว้นไว้แต่เราจะเป็นคนอักตันอยู่ไม่รู้คนคนเท่านั้นที่จะหาว่าครูบาอาจารย์อักติบ้างรักตําเอียงไม่เที่ยงทันบ้าง ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องมองตัวตัวเราว่าเราเลวแล้วเราดีไม่มีครูคนไหนไม่มีอาจารย์คนไหนไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อักคะจารคติคัโลกแล้วูกสิทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกคนต้องการให้ลูกสิทย์ได้ดีเว้นไว้แต่ว่าลูกสิษธ์มันจะเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตเท่านั้นที่มีจิตมุงมองเห็นคนอื่นเป็นคนเลวไปหมด ถ้าเร็วอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ขับอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้ามีพระมหากุณาธิคุณท่านบอกว่าเรารักราหุลลูกชายของเราเท่าใดเราก็รักรเทวทัตก็เท่าราหุนเห็นไหมแต่ถ้ว่าเมื่อเทวทัตทำผิดก็ต้องลองโทษนี่เป็นเรื่องธรรมดาจาะปล่อยให้คนชั่วทรงตัวอยู่ได้ยังไง ในสำนักของเรามีไหมคนอากตันยูไม่รู้คนคนมีไหมถ้าจะมีแล้วไม่มีคุณสังเกตด,ดูกันได้คนอากตันยูไม่รู้คนคนเนี่ยมีแต่ความเร่าร้อนหาความสุขกายสุขใจไม่ได้มีความทะเยอะทะยานผิดปกติอยากจะทำอะไรให้มันดีอยากจะทำอะไรให้มันเด่น เห็นดีกว่าเขาด่งกว่าเขานั่นแหละคนลยยาเพราะว่าถึงพอมีหันสีแมันของไง่ายๆนี่ครับพอไม่ยากของที่เกียดพูดมากพูดทหามันยากก็พูดได้แต่มันจะเกิดประโยชน์อะไรธรรมะขององค์สมเด็จตัสสมมารัมพุทธเจ้าเป็นของไม่ยากใจเรา เราคิดอยากให้ชาวบ,บ้านเขารักเราหรือว่าเราอยากให้ชาวบ,บ้านเขาเป็นศัตรูกับเราเราใจตาเราของเราไปที่ต่างผมว่าถ้าคนไม่บ้านนี่ผมใช้ศัพท์ธรรมดานะภาษาไทยไแท้ใไอแบบใช้สมบัติสมนุนที่คนฟังยงยกๆผมไม่อยากจะพดูดเพราะพ่อผมก็เป็นคนไทยแม่ผมก็เป็นคนไทย ผมก็เกิดในประเทศไทยผมขอพูดอย่างคนไทยผมคิดว่าคนนั้นถ้าไม่บ้าแล้วก็ทุกคนมีความรู้สึกว่าเราต้องการเป็นที่รักของคนทั้งโลกอย่าลืมนะผมว่าคนไม่บ้าเนี่ยก็มีความรู้สึกอย่างนี้ลมพรมีหารสี่ข้อที่สอง ถ้าบอกเมตตารกรุณาความสงสารปรารถนาในการเกือ้อกูลให้มีความสุขนี่คุณลองคิดดูว่าคุณมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าคุณต้องการให้คนในโลกนี้เขาทรงเข้าคุณหรือว่าต้องการให้คนในโลกนี้เขาตัดขาดจากคุณนี่ถ้าผมก็พูดใหม่ก็ต้องพูดเือนเก่าสิ ผมคิดว่าถ้าคุณไม่บ้าคุณก็ต้องการให้คนทุกคนในโลกนี้เกื้อกูลซึ่งกันและกันแม้แต่ตัวเราแล้วเราสําหรับเขาในการข้อที่สี่เรานั่งนึกดูว่าถ้าเราได้ดีแล้วต้องการให้พวกมอมจฉาดิสิยาเราไหมหรือว่าให้เขาสนับสนุนความดีของเรา ตอนนี้ก็ท่องขอตอบว่าถ้าคุณไม่บ้าคุณก็ต้องคิดว่าถ้าเราได้ดีเราก็ต้องการให้เพื่อนเห็นความดีของเราว่ามีประโยชน์แล้วก็สนับสนุนให้ความดีแล้วก็อยากให้เพื่อนทําความดีตามเรานี่หมายถึงว่าถ้าคุณไม่บ้าถ้าคุณบ้าผมก็หมดทางแก่ถ้าการที่สี อุเบกขาวางเฉยคืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมากับกฎธรรมดาสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือหนึ่งชาติพุทธคขาความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์เพราะการทำมาหากินจะต้องทำกินกันเป็นปกติเพราะการทำกินมันต้องเอยไม่ทำกินมันไม่มีกิน สองชาราปิทุกขาเมื่อความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องแก่ถ้าไม่แก่มันก็เป็นเด็กคลานไม่ได้พลิกไม่ได้อย่ที่มันต้องแก่เกิดนานวันแก่นานแก่มากเกิดน้อยวันแก่น้อยมันก็แก่มาทุกวิากวนาทีมาความป่วยไข้ไม่สบายเกิดมาแล้วมันก็ต้องป่วย ร่างกายเป็นโรคนี้ทางพระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายเป็นหลังของโรคในเมื่อร่างกายมันเป็นร่ังของโรคมันก็ต้องป่วยป้าพังคุณนนังท่านบอกว่าร่างกายของเราจะต้องปอ่วยเน่าไปธรรมดาเพราะนำไปทุกขังเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายนี่ต่อมาแล้วก็มานังเล็ก ว่าอารมณ์ของโลกคนที่เกิดมาในโลกนอกจากเกิดแก่เจ็บตายแล้วมันยังมีอะไรอีกก็มีอารมณ์ที่ขัดคอขัดใจที่คนเขาทาไม่ถูกใจเราเมื่อถูกท่าที่เป็นของใช้สอยโอ้เครื่องอุปโภคบริโภคที่ไม่ถูกใจเราเม่งแก่คาําคข้าบ้านใกล้จะพังเพราะมันเก่าเสื้อกรงเกงมีแยขาดเพราะมันเก่า ถ้าตังที่มีไว้มันใกล้จะหมดเพราะเราใช้มันไปมากอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกแลความถ้ามีลาบลาบเกิดขึ้นลาบมันก็เสี่อมหมดมันหมดไปเพราะใช้มันเขาตั้งให้เรามียศได้เขาก็ถอนได้คนเขานินทาเราได้เขาก็สรรเสริญได้ เรามีสุขก็โลกีใสยมันก็มีทุกข์ได้อาการทั้งหลายแหล่ที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดถ้าไม่เกิดขึ้นกับใจเขาพูดใหม่ดีไหมพรว่าคุณไม่บาคุณจะไม่หนักใจมันเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของธรรมดา ถ้าเราเกิดมาในโลกแล้วเะเหลีกเลี่ยงไม่ได้คนที่ต้องการฝืนแม่การอย่างนี้ปรากฏก็คือคนบ้าฝืนยังไงมันก็ฝืนไม่ได้ความจริงมีคนจะคิดว่าเออผมก็คงจะบ้ามากนะขึ้นท้ายก็บ้าลงท้ายก็บ้าถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมยอมรับคนว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้ามาแล้วสองแบบ คือเมื่อตอนหนุ่มๆนผมยังไม่บวชถพาว่าบวชใหม่ๆตั้งแต่เกิดวันเกิดก็าแล้วกันตั้งแต่วันเกิดไปกว่าจะถึงวันบวชบวชแล้วยังไม่แก่นักตอนนั้นผมก็บ้าผมบ้าเกาะคงเกาะดะคงเกาะพ่อเกาะแม่เกาะพี่เกาะน้องเกาะญาติผู้ใหญ่เกาะทรัพย์สินดีไม่ดีย่อมไปเกาะลูกสาวชาวบ้านเขาให ไม่ใช่ย่องอ่ะที่วิ่งไปเลยเห็นก็แต่งตัวชอบใจสดทรงดีวิ่งตามส่งมันย่องย่องขอนโชว์หน่อยนะไม่ย่องย่องไปไม่ย่องจะไปเกาะเขาที่ดีไม่ดีพอทันแคเข้าเลามันตกหน้าของดาเขาบ้างสบายกลับบ้านสบายเชื่อใจนิดนั่นพระผมบ้าตอนนั้นบ้าอย่างมากพวกคนที่าบาดมันไม่ทันผมหรอก ไม่ใช่เจยาแก่มาอดนะผมรู้พวกคนเนี่ยบ้าบ้าบอบ้ารักบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าไม่ทันผมไอ้ผมเนี่ยมันบ้ารักรักนี่บ้ามากถ้าโลภมันคือบ้าฮะเพาชอบแจกเพื่อนขโมยประมึกแจกเพื่อนมาตั้งแต่เด็กมีอะไรกินนิดกินหน่อยกินคนเดียวไม่ได้เช่ว่าทั้งญาติผู้ใหญ่บางคนเขาดำหนิ ว่าไอ้นี่นหละกินคนเดียวไม่ได้ต้องเผื่อหมาอยู่เลยแต่คุณพ่อคุณแม่ทำไมดูเพราะช่างมันสิทธิ์ของมันมีเท่านั้นมันจะไปแบ่งกับใครก็ช่างของกินมีท่านแบ่งเป็นส่วนเอากันนมมาเป็นคนถ้วยถ้วยเท่ากันหมดเล็กโตกินเท่ากันถ้าว่าเท่ากันนี่หมายว่าต้องพออิ่มเพราะส่วนใหญ่ท่านจะทำให้เกินไว้เสมอ ผมมีของก็ไปแจกเพื่อนในสิทธิในส่วนที่เขาเป็นของผมญาติผู้ใหญ่บางคนทานวาเอาทว่าไอ้นี่จะกินต้องเผื่อชาวบ้านตัวเองก็ไม่ทันจะอิ่มคุณแม่านบอกช่างมันช่างมันของของมันมันมีสิทธิ์เท่านั้นมันมาเอาอีกไม่ได้จะแบ่งก็ใครก็ช่างมันจะไม่กินเลยให้เพื่อนกินทั้งหมดก็ช่างนี่มาเรื่องความโลภในผมบ้านน้อยไปนิดหนึ่งเรื่องความรักนี่บ้ามาก มาถึงได้ความโกรธว่าบ้าพอกับความรักนี่ผมเกาะมันมานะบ้าพอความรักผมบ้าจริงๆความโกรธจนผมบ้าเต็มขั้นเลยคุณถ้าใครทําให้ผมโกรธโดยไรเหตุไรผลที่ผมไม่มีความผิดผมจะต้องหาทางตอบสนองให้ได้ที่เรียกันว่าพยาบาท ถ้าทำไม่ได้ผมจะยอมตายซะดีกว่านีความโกรธผมเต็มขั้นเลยคนเต็มจริงๆผมว่าไอ้บ้านตัวนี้พวกคุณมันบ้านน้อยกว่าผมนะผมยิงคนกลางคืนไม่ได้ผมต้องยิงกลางวันยิงรับหลังไม่ได้ผมต้องยิงต่อหน้ายิงนอกบ้านไม่ได้ผมต้องขึ้นไปยิงบนบ้านนี่ คนจะมาเลวตามผมนะนี่ผมเอาเลวอดคุณว่าผมเนี่ยมันบ้ามาพอแล้วก็ไอ้บ้าโมหะความหลงก็ไม่ต้องพูดละถ้ามันรักได้มันโกรธได้มันก็ม,มีโมหะก็หลงนี่บ้าถ้าใครว่าผมบ้าผมรับผมเจ้าชู้มาพอเจ้าชู้จนเบื่อเวลานี้นึกพึงภาพนั่งจะมาเมาลยัยมันอยากจะอาจเจียน เห็นคนแต่งตัวสวยๆผิดตกติในใจสือ่อกมาทันทีมันเชเกียกจะติดคอมันจะเจียนเพราะอะไรมันร่างกายของคนทุกคนเดีย๋ยวนี้กามันดีไปเถอสกปรกบอกไม่ถูกเลยคุณเหม็นหงเหม็นหังยเนไม่ได้ความให้เวลาบางตอนใหม่ๆพูดกับแกแกพูดอ่อนหวานนั่นนะเข้าเจอยคำสำราญเขาเห็นแล้วำำผมเปิด พอผมต้องการของดีนี่มันไม่ดีเพราะว่าโปรตีให้ที่ไปทําร้ายคนเพราะเขาโงงกงผมก่อนผมไม่กินเหล้าเมายาไม่สุบุรีไม่กินเบียร์อะไรผมก,ก็ไม่กินคุณแม่ให้ภาวนาว่าพุทโธเป็นปกติผมก,ก็ทำถึงวันพระท่านรักษาศินุโบโสถผมก็รักษา แต่ถ้าว่าอย่ากโกงองอ่อนนะผมไม่โกงใครแต่ใครอยากโกงองก่อนถ้าโกงแล้วในตอนก่อนผมจะนิ่งเฉยทํามันกลัวเขาแต่ถ้าถึงที่สุดเมื่อไรคนนั้นต้องต้องจมดินเมื่อนั้นนี่ผมบ้าเต็มที่นะมาบ้าตอนนี้บ้าไปบ้ามามันบ้าเต็มภาพผมในที่สุดมาบวชแล้วเจอหลวงพ่อปานท่านสอน ก็เลยบ้าใหม่ณน,นี้มาบ้าละความรักบ้าละความโลภบ้าบะกละความโกรธบ้าละความหลงจกงนกระทั่งณนี้มันก็ละยังไม่หมดอ่ะมันแม้มันละกัมนมาตั้งหลายสิบปีต่อสี่สิบปีกว่านี่ยังไม่หมดเลยคุณมันจะหมดได้ยังไงนี่เมื่อขันห้าย,ยังมีอยู่โอโ้โหละยังไงล่ะคุณ เห็นไหมละว,วัดวารามไม่กี่ปีล่อสุดรื้อราไปหมดพอตั้งกองทุนเขาหน่อยจะแจกของสาธารณประโยชน์โอ้โหเข้าเครื่องของเครื่องมือซึ่งใช้เต,มต็มวัดเต็มวาอย่างนี้เขาเรียกว่าบ่ายันดีนี่มันจะหมดได้ยังไงในเมื่อม่มีคันห้าแต่คันท้าหมดเมื่อไราะว่าอาจจะหมดก็ได้ไม่หมดก็ได้ ตายแล,วยล้พว,กกลวพวึวอพวกก่อยากไปนรกพึ่งก็ไปนรกอยากไปสวรรค์พึ่ก็ไปสวรรค์อยากไปพรหมก็ไปพรมก็ไปพรหมอยากไปนิพพานพึ่งก็ไปนิพพานสุดแล้วแต่มันอยากตอนนั้นมันอยากไปทางไหนก็ไปทางนั้นนี่พูดวันนี้เราไม่ต้องรู้เรื่องกันนี่มาถึงเรื่องตัดความตัดความโกรธว,วันนี้โกรธเกิดแล้วก็ทรงพม,มีหารสีรที่พระพูดมันนี่แหละพูดให้เข้าใจ ว่าอารมณ์ใจของคนมันบ้ามาแล้วเหมือนกันตอนนี้มาพูดตั้งแต่ความโกรธไปง่ายๆนิดเดียวกุลทวก็ถาไว้ตัวนี่ช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันว่าก็ช่างมันมันชมก็ช่างมันมันสเสริญก็ช่างมัน เขาอะไรมาให้ก็ช่างเขาไม่อะไรมาให้ก็ช่างไอ้คาว่าช่างในที่นี้ไม่ได้ความหมายว่าอากตันอยู่คือว่าถือว่าเขาให้ก็ดีไม่ให้ก็ดีหมดเรื่องไม่ใช่โกรธที่บอกว่าช่างมันนะดันไปโกรธเขาไม่ถูกเป็นอนุวาอันดับแรกแล้วก็ทรงพรมีหานสี่ลืมตาขึ้นมากว่าจะหลับ จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรดีสำหรับคนทั้งโลกเห็นไหมไม่คิดเป็นศัตรูของใครทั้งหมดเห็นหน้าใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาแยกเคี้ยวก็ใสแด้วคนนี้ก่าเราไมา่ใช่หมาไม่มีเคี้ยวช่างเห็นหน้าคนก็ยกมือไหวรักหมด ต่ไม่ลักด้วกิเลสนะลักด้วยความปราณีข้อดีสองกรุณาสงสารคิดว่าเออเราเกิดมาในโลกอย่าทําตนให้เป็นคนรกโลก,โลกไร้ประโยชน์เลยเกิดมาแล้วก็ทําทความดีมันสะบ้างนั่นก็คือหาทางเกื้อกูลจะบอกคนที่คนจะให้นะให้ดูคนหน่อยนะ พระพุทธเจ้าทำไมอย่างนั้นอันดับแรกฉัหรับ,บคนฉันต่ำใจยังต่ำที่เป็นปถิชนเลือกคนเฉพาะคน,คนที่คนให้ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าเพราะพุทธเจ้ามาได้ทรงให้ด่ท่านเลือกคนให้ท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านให้เขารับไปแล้วจะมีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์กับเขาท่านให้ถ้าให้แล้วไม่มีประโยชน์ไม่ควรให้ อย่างหนังสือผมคือหนังสือหลวงพ่อปานในะของที่ผมแจกกันเหมือนกันของแจกไปเป็นวัตถุซะเยอะไปวางทิ้งกันเราทำกับตายหนังสือเขาอหลวงพ่อปานคงเคยแจกคนใกล้วัดสองร้อยเดสมเสร็จคุณจำได้แจกฟรีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้นมาแค่สิบหกจำไม่ได้นะจนทั่งถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผมเคยไปถามบางคนบอกยังไม่ได้อ่านเลยบางคนบอกอ่านไปสองสามหน้าไม่มีเวลาอ่านเห็นไหมว่าคนที่ไม่ควรจะให้เนี่ยแต่คืนให้ไปําสภาพมันเป็นอย่างนี้เราต้องลงทุนลงหล่อนแรงต้องใช้ปัญญาต้องใช้เงินใช้ทองกว่าของมันจะเกิดขึ้นมาได้แต่ให้ไปแล้วเขากลับไปทิ้งให้มันไร้ประโยชน์ เราซื้อเรื่มนี้บะข้างหนึ่งขึ้นราคาถึงร้อยบาทเมื่อเวลาเดขาดไปมีไม่มีจำหน่ายในดีสุดก็ต้องรีบทำขึ้นมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งผมเริ่มเชื่อเสร็จแล้วไปจดหมายพเพาะเพาะแค่จดหมายมาบอกว่าต้องรีบพิมพ์ไม่งั้นจะแย่เวลานี้เขาขึ้นราคาเรย่มนร้อยบาทแล้วเราขายยี่สิบสามสิบบาท พ็กมานั่งด่าว่าห้าสิบบาทจะไม่แพลนจะไม่ขายถูกเขาตัดราคาเขาแล้วก็บอกว่าเราต้องการแต่ทุนเท่านั้นให้มันหมุนเวียนได้ไม่ต้องการไปสร้างตึกอันนี้ต่อไปเรามีความสงสารเกลื่อกูลนี่เราคิดจะเปลว่าให้การสงสารทำยังไงเราเป็นคนไม่รกโรค อะไรที่เราจะช่วยเขาได้เราคิดไว้พอลืมตาขึ้นมาก็ยันหลับคิดไว้เลยว่าอะไรที่ช่วยได้เราจะช่วยทุกอย่างถ้าไม่เกินวิสัยของเราอย่าให้รมความรักกับสงสารไม่งขาดจากจิตแล้วก็มุทุตาจิตอ่อนโยนมองความดีของคนอื่นอย่ามองความชั่วแต่ตัวเองมองความชั่วของตัว คนอื่นจะมองความดีว่าคนนี้เขาดียังไงเขาจะมีความสุขคนนี้ก็ทํายังไงจึงร่ํารวยคนนี้ก็าํายังไงยังเป็นที่รักของคนทั้งหลายคนนี้ก็าํายังไงร่างกายจึงไม่มีโรคอะไรก็ตามเห็นเขาดีตรงไหนตามดีด้วยดีดีกว่าความดีทําตามไปเลย ตั้งอกตั้งใจทําความดีตามเขาแต่เขาโกงโรวยอย่าไปโกงตามเขานะน้มันชั่วเนี่ยอารมณ์ความวางเฉยเฉยยอมรับนับเพอก็โกงธรรมดาตามนิกรรมแล้วในตอนต้นก็เวขาเนะี่ยวางเฉย,ยเขาถ้าเขาอยากเชียดาก็เฉย เขาจะชมก็เฉยยิ้มยิ้มได้ก็ยิ้มชมก็ยิ้มยิ้มเป็นเครื่องปลอบใจแกก็ยิ้มป่วยก็ยิ้มของรักของชอบใจพัดไปก็ยิ้มความตายจะมาถึงก็ยิ้มยิ้มเพ่อใดเพราะเรามีเบียยขาวางเฉยรู้อยู่ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นรวมความว่าเราจะตัดความโกรธก็ต้องอาศัยควมีหานสี่ประการ ถ้าอารมณ์พอมิหาสิบประการมันไปจําอยู่ในใจเป็นปกติถ้าความโกรธมันจะโผล่มาตรงไหนล่ะมันจะยื่นหน้าเข้ามาในช่องไหนคิดแล้วคิดไปดีว่าโกรธก็ตายไม่โกรธก็ตายเราตายอย่างคนไม่โกรธดีกว่าใจเรามีความสุขถ้าเราไปตายอย่างคนที่มีความโกรธเราก็พังสิ ทังเพราะอะไรเพราะไอ้ความโกรธมันเป็นของไม่ดีถ้าเราโกรธเข้ามามันก็ไม่ดีเพราะโกรธไม่ดีนี่เราเป็นคนก็เป็นคนไม่ดีถ้าเราตายเป็นผีก็กลายเป็นผีไม่ดีเราไม่เอาเป็นคนดีตามคติขาพระพุทธเจ้าดีกว่าแต่จงอยาเป็นคนดีตามคติของคนเหลว ท่านนหลายทรงอารมณ์ใจไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติชื่อว่ามีฌานในพมีหารสี่แต่ก็ต้องมีพื้นฐานอนาปานุสติเป็นพื้นไว้เนี่ยปล่อยใจให้มันลอยเห้นใจมันเฟื่องก็จปนาปาก็พุทธานุสติควบคุมใจวิธีการระงับความโกรธเท่านี้คุณพอเหลือแหล่ ทำได้นั่นเหลือเหลือกินเหลือใช้อะไรท่านทั้งหลายมองดูเวลาที่จะแนะนำท่านก็หมดเส้นแล้วนี่ต่อทีนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมหายใ,ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาสายจึงกว่าเวลานั้นท่านจะเห็นว่าสงควรวันเลิกสวัสดี